สวัสดีครับผมนัทพงศ์วันทองครับกรเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้เรามาอีกหนึ่งแปลงสําหรับแปลงข้าวโพดนะครับอันนี้ข้าวโพดหวานหรืออาหารสัตว์ข้าวโพดหวานข้าวโพดหวานรอบที่แล้วก็ข้าวโพดหวานใช่ไหมข้าวโพดหวาน,น,นที่นี่ทำแต่ข้าวโพดหวานอ่านะครับเดี๋ยวมาพบก,กับกเกษตรกรครับแต่ตอนนี้มาดูพื้นที่ก่อนอันนี้เขตอํเาเภอดอนพุทธดอนพุทธตำบลบ,บ้านหลวงตำบลบ้านอําเภอตำบลบ้านหลวงอำเภอดอนพุทธจังหวัดสระบุรีอ๋อโอเคจังหวัดสระบุรีร้อยต่ออ่างทองอยุธยาเนาะนะครับแฟนบันแท้ใช้มากี่ปีแล้ว สองปีอ่าสองปีแล้วอ่าแนะนําตัวนิดนึงอันนี้ป้าแ <c oughs> จ้วก็ป้าแจ้วจ้ะขง <c oughs> เดือนธันยนจ้ะอ่าป้าแจ้วสมาชิกเหมือนกันสวัสดีค่ะจันทิพย์จุดสมบูรณ์ค่ะอ่าสมาชิกโฟร์ทีอ่าสองปีแล้วใช้มารอบที่แล้วแปลงนี้สองไร่ใช่ไหมไม,ไม่ถึงสองไร่ดีไม่ถึงสองไร่ดีได้ผลผลิตไปเท่าไหร่หกตันกว่าเท่าไหร่นะหกตันห้าประมาณหกตันห้าใช่โอ้โหตกไร่ละสามตันนะฮะตามสเปคของ ของก็เรียกว่า,าสเปคของผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมเลยนะครับอ่านะครับเดี๋ยวขอถามนิดนึงเริ่มต้นใช้ 4T อะไรยังไงเนี่ยเนี่ยดูดูดูอันนี้ของจริงนะใช้ของจริงเลยอันนี้ <laughs> เอา 4T ก<ข>่อนใช้ 4T ข้าวเม็ดคลุกมเมล็ดนั่นแหละคลุกเมล็ดยอดปลูกยอดปลูกอ่าแล้วก็ฉีดด้วยโฟทีพอขึ้นแล้วก็ฉีดด้วยโฟทีอ่าขึ้นได้กี่วันฉีดโฟทีประมาณประมาณสิบวันสิบวันอะไรเงี้ยอ่า แล้วก็คือพูดง่ายเราก็ฉีดเรื่อยๆส่วนตัวนี้เราก็ฉีดป้องกันนอนป้องกันนอนอ่าแล้วเราเอาสีดํามาทําไมสีดำก็กันใบลายกันใบลายอ๋อกันใบลายข้าวโพดด้วยอชอแบบกันเชื้อราด้วยใช่อายุแบบเราก็ดูข้าวโพดเราโตไหนบางทีถ้ามันนั่นมากก็เดือนหนึ่งค่อยฉีดก็ได้อ่าประมาณเดือนหนึ่งเราก็ฉีดตัวอ่าตัวสีดํากันใบลายอ่าเพราะมันเกี่ยวกับเชื้อราใช่อันนี้เราฉีดบ่อยไหมไอตัวน้ําเงินเนี่ย ไม่บ่อยเราก็ดูถ้าไม่มีหนอนก็ไม่ต้องถีาถ้ามีหนอนเราก็ค่อีถ้าเราเห็นดูท่าเขาลงที่อื่นเราก็กันอก็เราก็ดูความเหมาะสมใช่ไหมอ่าไม่ใช่ใช้ตะพืชตะคือเนาะแต่ที่น่ลดปุ๋ยลดปุ๋ยลดปุ๋ยลดต้นทุนลดต้นทุนลดปุ๋ยลดต้นทุนใช่นะครับสองไร่กว่าเนี่ยปกติที่ผมเห็นนะเขาจะได้อยู่ประมาณไร่ละตันกว่าเอง ใช่ไหมใช่ไหมผลผลิตประมาณ3ตันเต็มที่ไม่เกินสี่ตันลสองเจ้าพี่น้องนี่ลูกเอ้แม่ค้าจองแม่ค้าจองยิงจองก็แต่ปลูกสองสองที่นี่แบบแม่ค้าจองแม่ค้าบอกให้คนอื่นไม่ได้เลยต้องจองไว้เลยโอ้เข้าเห็นเขาพูดเรานี่เขาจองเลยต้นปักก็คือเดี่ยวเลยคือจองไว้เลยอ่านะครับอ่าครับเสียดายมาไม่ทันตอนเก็บปักเนาะนะครับไม่เป็นไรผมเห็นต้นเนี่ยผมก็ชื่นใจแล้ว